เย้ สวัสดีครับ กลับมาต่อจีเด14เอ้ยไอ้หมดแรงเหรอหมดแรงยังไม่หมดแรงค่อยๆเหยาะไปก่อนเหยาะไปก่อนนะตอนนี้ เลเวล6แล้ว กลับมากันต่อใน GTA San Andreas เนี่ย part ที่14กันแล้วนะ มาออกกำลังกายเฉยๆว่าไงย้ายมาเมืองใหม่เราต้อง ออกกำลังกายบ้างนะครับรักษาสุขภาพตัวเอง เฮ้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ตอนนี้สุขภาพนิ้วมือกู กด shift ย้ำๆตลอดเวลาเลยจะรอดไหมเนี่ย หลังจาก part ที่แล้วนะเราก็ได้ วันทีนกับพวกนาดันดัน ดันแนงบอย แล้วก็ ซึ่งเป็นอริของบูซี่ใช่ไหมแล้วเราก็ได้ ไปกวนตีนมัน part ที่แล้วไปล่อมันออกมา ทำไมอยู่ๆค่า stamina มันลดดีวะ มันให้กด shift อย่างเดียวนี่หว่า ผมก็กด shift อย่างเดียวนะเนี่ย กด shift อย่างเดียวคงยังไม่พอ ต้องไวด้วย กด เอาสัก 4,000 พอแล้วกันวันนี้ วิ่งพอแล้วจะเป็ดเหมือนวิ่งเองอารมณ์ feeling นี้ แต่กูวิ่งด้วยนิ้วไง ประเด็นกูวิ่งด้วยนิ้วโอเคจะ 4,000 แล้วอีกนิดเดียว CJ วิ่งเหรอ 4,000 นะ 4,000 ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วกูเบื่อนิ้วแล้ววิ่งอีก 4,000 4,000 นานไม่ถึง 4,000 ล่วงเลยเอาค่า stamina นะครับโอเคค่ะผมขอค่า muscle หน่อยแล้วกัน ยก weight แม่มเลยครับ น้ำหนักที่240ปอนด์ ก็ใน part นี้เนี่ยผมมีเงิน ตอนนี้มีเงิน 58,000 นะ ก็ผมคิดว่าผมจะ ซื้อบ้านดีไหม ซื้อบ้านหลังไอ้บ้านหลังใหญ่ๆครับคุณผู้ชมหรือเอาบ้านที่มันใกล้ๆใกล้ๆอู่ใกล้ๆอู่บ้านน่ะ มันแบบยังไงอะ เผื่อมี option ฟังอะไรเจ๋งๆมาต้องลองนะครับ ยังไม่ทราบเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราไป ลองหาบ้านเอ้ยอะไรกันเนี่ยคาราเต้อันนี้คือยิมที่เมืองซานเฟโรเนี่ย มีอะไรวะ
Oh, you wish to become a warrior.
นายต้องการที่จะเป็นนักรบใช่ไหม Yes
I am a master of
มาเรียนมวยไทยมานี่กังฟูอะไรนี่อ้าวต่อยยับเลยอาซิม
It's on now.
อากง
Absorbed with the eyes, young student, and you will learn.
<laughs> โดนซอ ต่อยโดน มาเรียนทักษะ
Strike like an atomic cobra.
การต่อย วิ่งต่อยวิ่งต่อยเป็นไง วู้ กระโดดถีบเลย กราวแอคแท็ก
Nothing clever here.
กระทืบไหม
Just kick 'em while they're down.
คลิกไหมเวลามันอยู่นี่กระทืบเนี่ยกระทืบแบบมีชั้นเชิงแบบ วู้แบบยิบมัน
Become the avalanche and bury your opponent.
จากยิบมันไหมยิบมันนะที่มัน ก็ไปหาดูแล้ว เนี่ยหาดูแล้ว นี่ไหนว่าวิ่งนี่กระโดดถีบไหนลอง
My leg.
ไปแล้ว ลองมาลองหน่อยนี่เตะด้วยโอ้โหโอ้โห จระเข้ฟาดหางหลับเลยอ่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเขา ไปเรียนเขาไหนลองแล้ว
Asshole, then fight.
ไหนกระทืบอู้อุ้ยเตะเป็ดนึกว่าบัวขาว ฟาดหางหลับทั้งยืนร่วงทั้ง
Come on, show me what you got.
ยืนมึง
You won't be needing this now.
แก๊งเหรอแก๊งเหรอยิงแม่มเลยไม่เอาเราไม่ใช้ปืน พอแล้วพอแล้วไปหาบ้านกันดีกว่าครับ แล้วก็อยากเปลี่ยน ชุดมากเลยนะตอนนี้กูจะอยู่ที่ไหนจะไปทำอะไรและกูบ้านกูจะซื้อที่ไหน อยากมีบ้านสักหลังมาแรกๆตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แหละ เลี้ยวเข้าไป เนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่ผมอยากซื้อไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะ มันเหมือนไม่ มันไม่ใช่บ้านดิเหมือนมันเป็นคอนโดนะ โอเคคอนโดคอนโดอยู่คอนโดแล้วกันนะฮะอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ 50,000 เลยเหรอ เลี้ยวกลับ หาบ้าน ที่อื่นก็ได้เอาบ้านหลังเดี่ยวก็ได้ นะขับช้ายังวะ ขับเร็วๆดิ เร็วๆอย่างเงี้ยเป็น <laughs> แถวนี้มีบ้านให้ซื้อไหมเหรอ ใส่จะไม่มีนะโอเค ผมอยากซื้อที่มันแบบใกล้ๆใกล้ๆอู่รถที่เราอยู่อ่ะ แถวนี้ ไม่มีนะ ไม่บ้านอะไรเนี่ย Turning Trick Advanced Motoring อ๋อ ผลพวกสอนแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยปะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่อะไรอ่ะบ้านเหรอ โดแป๊บราคาเท่าไหร่20,000ซื้อดีปะวะ ซื้อแล้วกันเอ้ยมันไม่มีที่จอดรถอะครับ ไม่มีที่จอดรถ บ้านหลังไหนมันจะมีที่จอดรถไอ้ไฟ เอาบ้านหลังนี้แหละนะฮะ โอเคไม่เรื่องมาก20,000ซื้อไปเลยเย้ property bro ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วคือ ผมจะ เปลี่ยนชุดไม่ใช่อะไรหรอกนะอยากเปลี่ยนชุดครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอ๋อ save ตรงนี้ save ตกใจหมด เหรอมีใครอยู่ไหม ไม่มีอู้ <laughs> รูปเปลอ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้มีหลายห้องนอนเลยนะโอ้2ห้องนอน3ห้องนอน1ห้องน้ำโอ้มีอ่างกุชชี่ด้วย แจมแจมโถด้วย เตะเตะ บ้าบ้าแล้วโอเคนี่แต่งตัวใช่ไหมโอเคเอาไว้แต่งตัวนะครับคุณผู้ชม ผมคิดว่า เราคงจะเป็นต้องเป็นสายเถื่อนแล้ว นะ remove item แม่มเลยครับถอดเสื้อเป็นไง เจ็ด กล้ามว่ะซิกแพคซิกแพค หัวนมนี่ดำปิ้มเลยอะ ใส่บ็อกเซอร์สีขาวปลิ้นออกมาด้วยเทสราเทสรา รีมูฟอะไรกัน หมวกไหม หมวกไม่ได้ใส่อยู่แล้วนี่ เจ็ด ไง ชุดนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปสักหน่อยมันจะเป็น gangster real gangster variety you know what I mean โอเคเราเสียเวลากันมามาก <laughs> เราไปทำภารกิจกันดีกว่าผมจะเลือกทำภารกิจ ใกล้ๆแถวๆนี้นั่นก็คือรูปมังกรเนี่ยมันคืออะไรอะ ทำแม่มเลยเนี่ย รูปมังกรวุ๊บนี่10คะแนนเต็มเดี๋ยวต้องไปร้านสักด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันทางผ่านทางไหนเดี๋ยวค่อยไป วุ๊บ Outrider โอเค เหรอ
Partner.
พาร์ทเนอร์เป็นไงหุ้นส่วน
Jizzy, what's going on?
จีซี่เป็นไงบ้าง จีซี่โทร มานะ
Well, my business associates, they need a little assistance.
อ่า ฮะ
And I thought of you,
มาธุรกิจของฉันต้องการความช่วยเหลือ
friend.
อ่าฮะแล้วฉันคิดว่า ต้อง
Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the East Station.
ฉันเกี่ยว คิดที่เกี่ยวแบบนายเพื่อน
More like enemigas. He's waiting for you in a four-door sedan.
ทีบน อือ
Excuse me, partner. I got a call coming in.
โอเค
Arrivederci.
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
Yeah, whatever you say. Bye.
เออโอเค เหมือนว่าอะไรเขารอเราอยู่
I need that shit you got.
go to the car ที่ รถซีดานอะไรสักอย่างนะครับโอเค เราก็จะไป ที่รถคันนั้นนะฮะซึ่งมันอยู่ไสโอเคใกล้ๆนี้นะฮะ ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรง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  ถึง เลี้ยวไปทางนี้ แล้วก็ลงทางนี้ ซึ่ง quest หลังๆนี่เริ่มยากขึ้นนะครับ ต้องทำใจนิดนึงถ้าหากผมเล่นไม่ผ่านแต่ถ้าผ่านนี่ก็ นะ เฮ้ย นี่รถคันนี้ใช่ไหม แล้วยังไงต่อเหรอ มาแล้วครับ CJ อากาศมันร้อนเนี่ยมันต้องถอดเสื้อนิดหน่อยเนี่ย มัน <laughs> แต่ใส่สร้อยอ่ะบ่งบอกถึงแบบกูมีซิก แพคนะ
Man, where the hell everybody anyway?
ทุกๆคนไปไหนกันหมดวะเนี่ย เปิดประตูรถเข้าไปครับ ปึ๊บ ไงเป็นไร เซ็งเป็ด อ้าว อุ้ยทีโบนทีโบน
Hey, you a pinchy hooter or what? What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese. I don't know what you're talking about, man.
ฉันรู้ว่านายเล่นเกม ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไร
Who you working for?
โอ้ยคอ ฉัน
Nobody!
นายทำงานให้ใครไม่มี
Turn around and look at me.
หันกลับมาแล้วมองที่ฉัน
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man.
ฉันต้องการที่จะ หาเงิน
<laughs> I almost had you, man. I almost fucking had you. Watch out.
มันล้อเราเล่นนะ
Careful in this business, man. You know that.
Are you boys done playing around?
Yeah, we're straight, Vato.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go.
You heard what Jefe said.
ฮะ โอเค
To break dance, you know, do the windmill,
เราจะไปไหนกันเนี่ย Drive to Van's location
body pump. Come on, Laszlo. You know OG ain't no playboy.
ที่ไหนกันฮะ เราต้องพาย
I ain't down with that shit.
พวก
It ain't.
เปะนี่ไปที่ไหนกัน
I want fun. You know what I'm saying?
เออ
<laughs> Fresh.
กูนึกว่ามันคุยอยู่แม่งเสียงวิทยุบ้า อ่ะ ให้มันทำอะไรเนี่ย จืดเหรอ
Get out and grab a bike.
ลงไปแล้วก็ไปขึ้นรถ ซะขึ้นมอเตอร์ไซค์
Shipment has to get to the dock.
The shipment
You make sure it does, we make it worth your while.
อ่ะฮะ ต้องไปที่เรืออะไรออกไป
Watching you, kid.
เรากำลังจับตาดูนายอยู่
Some more, ese. We're watching.
อ่ะฮะ มันกำลังจับตาเราอยู่นะโอเคครับวู้ rocket วู้ปืน rocket โอ้ปืนไรเฟิล ไรเฟิล เก็บดิ เก็บ ไรเฟิลเนี่ยซูมแล้วก็ยิงปั๊บ หัวลุ่นเลย ขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ
Oh, oh,
Take out the first roadblock
oh. You know what that means, baby.
before the van get there
That means it don't stop. Don't stop.
ไปที่ roadblock ก่อนที่รถตู้จะไปถึง
It going.
นะ
The Red Grooves here on the Master Sounds, and we breaking you down.
ที่ไหนวะ โอเคเราต้องไปยิงอะไรก็ไม่รู้นะโอ้แต่ของใหญ่มากบาซูก้ากับปืนไรเฟิล โอเคเราจะไปถึงตรงนี้ แล้วก็ใช้ ไรเฟิลฆ่าพวกมันใช่ไหมโอเคครับมาแล้วครับไอ้พวก ดาแนงบอยเล็งไปที่หัวมันครับแล้วก็ยิงนะยิง ยิง เรียบ ราบเป็นหน้ากองไอ้สอง ยิงถังรถนี่ไหมถังรถ ถังรถอย่างเงี้ย เฮ้ยรถตู้มันจะมาแล้วนะ โอเค อ๋อ เอาบาซูก้ายิงรถมัน บึ้ม บึม บึม Clear the next roadblock โอเคไปต่อไปต่ออีกเหรอโอเควู้กระโดดขึ้นไป ขับมอเตอร์ไซค์ไปเฮ้ยเฮ้ยขับรถเป็นปะวะขับรถเป็นปะเนี่ย ไปต่อครับ ค่ายพวกแดนแนงบายนะ ก่อนที่รถตู้มันจะมาถึงดีฟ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 โอเคมาถึงแล้วมาถึงแล้วไรเฟิลนี่คือไรเฟิลที่รุนแรงที่สุดยิ่งกว่า sniper elite อ้าวเฮียไม่โดน fail เลยกู นี่ยิงมันครับยิงคอมันนะยิงหัวมันแล้วก็ต่อด้วยบาซูก้า อ้าวเวนเลย โดนแล้วไปไหนต่อ เรียบร้อยแล้วนี่อ้าวมีอีกนะ สองคันหรือสองคนอุ้ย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 โอ้ยพวกอยู่ข้างบนนะ ไอ้พวกนี้มันร้ายเว้ย ร้ายกาจร้ายกาจ ไหนวะ อยู่ไหนวะ คนหนึ่งอะนะอีกสองคนดิ เออ มาแล้วมาแล้ว ยิงติ่งหูมันติ่งหู ยิงแขนมัน เฮ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดน เฮ้ยถ่ายไป ยิงหัวมัน ปืนเปลี่ยนลูกกระสุน clear the next roadblock โอเค อ๋อพวกนี้มันมาดักทางรถตู้เรานะฮะเราต้องกำจัดไอ้พวกแดนแนงบอยออกไป ซึ่งเรากำลังส่งของอะไรให้จิสซี่อยู่ไม่รู้หรือเปล่าอันนี้เป็น quest ของจิสซี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะโอเคแต่ฉันมาแล้ว ดาแนงบอย ดาแหนง เรียบร้อยตายหาหมด ข้างบนมีอีกไหมโอเคมีนะแน่นอนครับ ยิงฉันไม่โดนเลยสิงงง กลัวใช้สูตรอมตะ เรียบร้อยเรียบร้อย หมดหมดหมด ไปต่อ มีตรงไหนอีกเหมือนจะมีข้างบนอีกนะโอเคครับนี่ครับตรงนี้ครับ รีซูมซูมยิงมันยิงมันยิงมันเร็ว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  Destroy the roadblock ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคสวัสดีครับเอาใครทำใครไฟก่อเพลิงเนี่ย โหมาครับ ยิงมันครับ ปับ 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 เรียบร้อยบาซูก้าตามไป ซูมไม่ได้บาซูก้าเนี่ย ขอโทษคนที่อยู่ตรงนั้น Make sure the van gets its destination safely โอเค ให้แน่ใจว่ารถตู้ ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย โอเค ไปเด้ โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวมีการเลี้ยวล็อกหลบอ่ะ ใครขับรถตู้วะ ไอพวกหัวสีฟ้าเหรอไอพวกนี้มันเป็นใครอ่ะ เอ้ยพวกมึงพวกไหนวะเม็กซิกันไม่ใช่เหรอไม่รู้นะ เออไปไปไป ไฟไหม้เหรอ แต่ฝนมันตกแล้วอะไม่ต้องมาก็ได้นะ ยิงรถไป9 คัน ฆ่าคนไปอีก10 ชีวิต นี่มัน เถื่อนอะไรขนาดนี้ มันขับช้าจังวะเฮ้ย
That sounds is dynamite.
จะไปที่ไหนเนี่ย
The home of cool
ขับเร็วๆดิ
groove, soul, and just a little classic funk.
ถึงยัง อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว
Playing across San Fierro,
<laughs> นี่ที่ส่งของใช่ไหม
they just
เย้ถึงแล้วเรียบร้อย
Okay, we made it.
โอเค
The cops gonna be all over the spot real soon.
อ่าฮะพวกตำรวจกำลังจะ มา
Get the van out of sight. I'ma get out of here.
เอารถตู้ ให้พ้นห่างจากไอ้นี่ เอาตำรวจมาครับตำรวจมาเอวิ่งเอวิ่ง วิ่งแล้วโห3 ดาวเลยเหรอ เดี๋ยวรถอะไรไปเข้าอู่เนี่ย
Smells trouble. Let's face it,
ต้องไม่ใช่รถมอไซค์นะ
bald
ต้องใช้รถอะไรสักอย่าง รถยนต์อะแล้วเข้าสเปรย์นะ โอเครถยนต์แล้วเข้าสเปรย์เข้าสเปรย์ก่อนเพื่อหนีตำรวจ
Don't take this personal.
ยืมรถก่อนแป๊บนึงมันจะได้จำกูไม่ได้
Study.
ไปแล้วขึ้นทางนี้เลย
Doctors have determined that an abundance of testosterone causes baldness. And let's be honest,
โอ้ยลื่น ลื่นลื่นถนนลื่น
who needs testosterone? Now science brings you Castrodon.
ล่วงลงไปเลยตำรวจล่วงลงไปเลย
Castrodon goes to the glands that produce testosterone and kills them,
ขึ้นไปพ่นสเปรย์ก่อนนะเพื่อที่ จะได้หนีดาว
protecting your hair and saving your sex life.
นี่ เข้าธรรมดา มันง่ายไปนี่ ถอยหลังเข้าเป็นไงล่ะ
Within a few days, you'll notice a huge difference.
เวลาออกจะได้พุ่งออกมาเลย
You'll begin to look and feel
เยี่ยมดาวหายไป
If you are willing to do anything to stop the unspeakable from happening to you,
เหมือนเสกมายากล กลับไปรับ quest กันต่อ
take Castrodon. Remember,
quest ใกล้ๆนี่แหละ
baldness is loneliness.
นะครับ ไม่รู้ว่า quest อะไรครับ
Inner map rating and home improvement stores.
แต่เป็น รูปตำรวจอะ
Castrodon mail.
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคไปครับ Snail Trail ไม่ทำอะไร
Hey, CJ.
เฮ้ย CJ ว่าไงเพื่อน
What's up? Hey, what's up, Jethro?
ว่าไงเจโต ร
Cops are looking for you in the office.
มีตำรวจมาหานายอ่ะ อ้าว อยู่ในออฟฟิศ
Tenpenny.
เทนเพนี
All right, man, I got it.
โอเค เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง โอเคครับเทนเพนีมาหาเรานะฮะ
Nice to see y'all kicking back.
เป็นไงบ้างไอ้ชาย
I wonder how your brother's sleeping,
<laughs> อ่ะ ฮะ
curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
อืม อะไรอ่ะ
What y'all want this time?
พวกนายต้องการอะไร เนี่ย
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
อืม
The press on y'all?
อืม
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
อืม
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
อืม
And that Stooley, shut him up too.
อืม
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski.
อือฮะ
We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
อือฮะ อือฮะ
Take care of him.
อือฮะ
Oh, this is a nice place, Carl.
อ่าฮะ โอเคครับ เหมือนว่าเราจะต้องไปกำจัดใครสักคนหนึ่งนะฮะ Tenpenny has hit Tenpenny ซ่อนปืน sniper rifle ไว้ โอเค เราต้องไปเอา นะฮะ พยายามให้เรากำจัดใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละฮะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไหนมันซ่อนไว้ตรงไหนวะ ไหนวะ โอเค อยู่นี่นะ โอ้โห นี่มึงซ่อนแล้วเนี่ย เด็กบ้านกูมาเล่นแถวนี้ยังหากันเจอเลย The reporter is the meeting อ่าฮะ โอเค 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 เข้าไปทางนี้นะ โอเค โอเค เฮ้ย มันไปแล้ว Follow that train มันไปที่รถสต๊อตตามมันไปที่รถสต๊อตตามรถไฟไปเนี่ย โอเค เหมือนให้เราไปเก็บใครสักคนหนึ่งนะเฮ้ย กูมาแล้ว <laughs> สอง เหรอ แซงแป๊บหนึ่งนะ ให้กูนำทางไหมเอ้ยสวัสดี เฮ้ยเพื่อนเป็นไงวะ สบายดีปะ เป็นไงรถไฟฟรีปะเนี่ยคันเนี้ย เดี๋ยวก็ขับตามไปนี่แหละ นะ ไม่ต้องห่วงนะ ขับตามไป แข่งวะล่ะ พนันไหม <laughs> กูตามรถมึงอยู่ มึงไม่สงสัยอะไรเนี่ยเหรอ นี่บีบแตรด้วย เออ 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 พากูไปด้วย เออ ทำดี เยี่ยม สวยงาม <laughs> ตามมันไป เอ้ย ถ้าเรารถไฟสวนมาคันหนึ่งนี่แล้วชิบเป่งเลยนะ <laughs> เบิ่มเลยหน้าสิด โอเคถ้างั้นเราต้องตามมันครับ หรือจะให้มันดันเรา ดันตูดเราไปดิ <laughs> ผมว่าไม่เป็นความคิดที่ดี โอเค นี่มันมีรถไฟสวนมา โอ้โห ดีนะ หลบเข้าทัน ไม่งั้นนะ ผมเป็นขี้ โอเค ตอนนี้ก็ตอนมืด เดี๋ยวนำทางให้ไม่ต้องห่วง จะได้ไม่มีอุบัติเหตุ <laughs> รถไฟมันตามรางไอ้ไฟ ไม่รู้อะไรเหรอ ดันกูหน่อย แรงม้ากูไม่พอ เออ ดัน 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 เยี่ยม ดัน ดัน โอเค ดันถ้ากูออกไปข้างนอกเลย
To the radio right now and take off your clothes.
รอด้วย
'Cause I know you got
ตามรถไฟมันไปนะ รางนี้นะ อย่าเผลอไปลง เอ้ย ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ โอ้โห มืดตึ๊บเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมมืดตึ๊บเลยอ่ะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย คุณผู้ชม โอเค เฮ้ย ไม่มองไม่เห็นอะไรเลยวะ โอเคครับ ตะกี้อุโมงค์มันมืดมากเลยอะ แบบ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ขับตามไปครับ ขับตามไปที่รถซันโตส ตามไปก็ตามจริงๆอ่ะ แม่งตามจน <laughs> บนรางรถไฟ ของจริงในหนังมันกระจอกไปตามบนท้องถนนเน่ กูขับตามตูดแม่มเลยบนรางรถไฟด้วย ยางกูทำมาจากโรงงานสตีฟจ็อบแอปเปิล อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพงที่สุดแล้วและดีที่สุด you know ขับตามไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่า ให้เราไปฆ่าใครนะ แต่มันให้ปืน sniper เรามา sniper sniper <laughs> กูได้ปืน sniper มาอีกสอง เดี๋ยวฆ่ามึงแน่ ยิงกระบาลน่ะแบบพลุนน่ะ โอเคตามไปครับทำไมมันขับช้ายังวะ ถ้าผมเป็นผมขับมันเหยียบแม่ง มิดไมล์โอเครถไฟ ขนแล้วเนี่ยขนของเนี่ยรถไฟขนของโอเค รถไฟนี่ก็ขนผู้โดยสารเนาะ มาที่รถซันโตสครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถึงแล้วใช่ไหม อ่ะฮะ พวกมันจะลงแล้วใช่ไหม ลงก็ยังโอเคเดี๋ยวกูมารับ Spook-o-meter อ๋อพวกมันขึ้นไปแล้วครับ เราต้องตามขึ้นไปข้างบนนะใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจับเราได้เดี๋ยวมันจับเรา โอเคครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันจับเราได้นะโอเค นี่ทั้งรถไฟมีมึงลงมาคนเดียวนะ โอเคมันเดินไป เดี๋ยวมันจับเราได้ เราหลบอย่างแนบเนียนอยู่แล้วเป็นไม่ต้องเป็นห่วงมันจับเราไม่ได้หรอกเนี่ย เอาซะกูไม่รู้เลยว่า <laughs> มึงติดตามกูมา โอเคครับเราจะใช้รถคันนี้แหละขึ้นบันไดแม่มเลย ขึ้นไม่ได้เวรกรรมขึ้นไม่ได้นะ มันต้องขึ้นได้ดิคือบอกขึ้นได้ก็ต้องขึ้นได้ ขึ้นไป ขึ้นเป็นไง ยิ่งกว่าอัพรถ อุ้ยพวกมัน เดี๋ยวก่อน ไม่ไปไหน Spook-o-meter นี่คืออย่าให้มันรู้ตัวเนี่ยถ้าเราขับไปใกล้ๆมันหรืออะไรเนี่ย At the sidewalk looking for ครับ get ready for the follow him โอเค ตามมันไปนะ รู้สึกว่าเหมือนผมจะขึ้นไม่ได้แล้ว แรงม้าไม่พอ เฮ้ยมันขับมันนั่งแท็กซี่ไปแล้วมันนั่งแท็กซี่ไปแล้ว นั่งแท็กซี่ไปแล้ว นั่งแท็กซี่ไปแล้วมันนั่งแท็กซี่ไปแล้วมันนั่งแท็กซี่ไปแล้วไหนวะโอ้ต้องหารถหารถครับหารถครับหารถ หารถหารถโหล ยืมรถก่อนไอ้ชาย ไอ้ชายไอ้ชายนั่งชิว Far away get closer before lost the reporter ไปกลับตามไปด่วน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 ใหญ่มันหายไปใหญ่มันหายไปโอเคขับตามมาแล้วโอ้โหแท็กซี่แม่งขับเร็วมากอะ วู้ ไงรถสันโตสมาแล้ว
Gonna run to the pharmacy real quick and get some more.
ก็คือ บุคคลที่
You stay just like that.
โลกต้องจารึกอ้าว
Mm-hmm.
งัดกันแล้วครับแท็กซี่งัดกันอ้าว
Just delicious.
เดี๋ยวมันจับเราแล้ว
And here is Booker T and the MGs.
ตำรวจ มันไม่จับเราเหรอโอเคไม่เป็นไร
Green onion.
มีเขายกเว้น ถ้าทำภารกิจอยู่ห้ามจับ ห้ามจับ CJ ถ้าทำภารกิจอยู่โอเคกรมตำรวจเขาว่าอย่างนี้นะครับ แต่นี้มันก็ไม่สงสัยเรานะ ต้องขับไปใกล้ๆมันหน่อยละ นะโอเค มามันจะไปไหนของมันก็ต้องสะกดรอยตามมันเนี่ย รอยตามรอยตามเสียงไม่ค่อยไหวแล้ว ปวดคอจุงเบยอะ Spookometer ยังไม่ขึ้นสักนิดเยย นะฮะแล้วก็ ติดตาม สำรวจโลก Discovery ไปกับ CJ ตามไปมันไม่รู้หรอกว่าเราตามมานะฮะ โอเค วันนี้มันเขียวตลอดทางเลยเหรอเนี่ยเจ๋งว่ะไม่ต้องเสียเวลา นะ ขึ้นมาดิ มันขับช้าจังวะ อ๋อไฟแดงไฟแดง เอาไฟแดงไฟแดงก็ไม่หยุดด้วย สงสัยรีบนะ โอเค ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนมันจะสงสัยเรา โอเค มาครับ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง โอเค อยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนที่จะเจอเป้าหมายนะมันพาเราไปเจอเป้าหมาย เราต้องฆ่าเป้าหมายของมัน Spookometer โอเค มาแล้ว To meet target you have sniper rifle assassinate them both ฆ่ามันทั้งคู่ เมื่อคุณมี rifle แล้ว โอเค ทำเป็นไม่สนใจ แต่เล็งไปแล้วครับ ตุ้ม เรียบร้อย ฆ่ามันอีกคนหนึ่งยิงช่วงท้องเรียบร้อยโอ้ง่ายว่ะง่าย แต่มาไกลเลยว่ะมาถึงลอสซันโตสกันเลยทีเดียว เอ้ยไกลยงเบยอ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราทำภารกิจนี้เสร็จแล้วของเทนเพนนี่นะ เดี๋ยวผมจะย้อนเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เมืองซานเฟโรแล้วกันนะ โอเค ดอมินิกโทเรสโตตอนนี้ครับออกตัวไปแล้วนะแล้วกำลังจะพุ่งไปที่เมืองซานเฟโรณขณะนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้ด้วยรถอันกลางกรึง